รู้ไหมครับว่าทำไมตึกที่สร้างก่อนปี สองห้าห้าศูนย์ ถึงมีความเสี่ยงกับแผ่นดินไหว วันนี้ Real Estate on Top มีคำตอบมาฝากครับ ต้องบอกว่าเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ มีเจ้าหน้าที่จากเขตเนี่ยไปสำรวจเรื่องของความเสียหายของคอนโดของผมเอง ทีเนี้ยก็เลยได้มีโอกาสพูดคุยกับเจ้าหน้าที่ คำถามที่ผมคุยกับเจ้าหน้าที่ก็คือว่า พี่เจ้าหน้าที่ครับ พี่ตรวจคอนโดมาหลายที่เนี่ย พี่เจอความเสียหายเนี่ยแล้วห้องของผมเป็นยังไงบ้าง เขาก็บอกว่าห้องของผมเนี่ยโดยรวมแล้วก็เสียหายนะ แต่ว่าก็ไม่ได้หนัก หลายห้องที่เขาไปเนี่ยอยู่ไม่ได้เลย โดยเฉพาะตึกที่สร้างก่อนปี สองห้าห้าศูนย์ มันก็เลยจุดประกายครับให้ผมและทีมงาน Real Estate on Top เนี่ยสงสัยว่า เอ๊ะ ทำไมตึกที่สร้างก่อนปี ห้าสิบ มันมีประเด็นอะไร เราก็เลยวันนี้นำมาสู่คอนเทนต์นี้มาหาคำตอบให้ทุกท่าน ต้องบอกนะครับว่ากฎหมายของประเทศไทยเนี่ยที่เกี่ยวกับแผ่นดินไหวเนี่ยมีทั้งหมด สาม ฉบับด้วยกันนะครับ ฉบับแรกคือฉบับปี สี่สิบ ฉบับที่สองคือปี ห้าสิบ และฉบับที่สามคือปี หกสิบสี่ นะครับ สิ่งที่เราสนใจคือแล้วทำไมถึงเป็นปี ห้าสิบ ล่ะ วันนี้เราเอามาฝากกันนะครับ ต้องบอกว่าฉบับ ฉบับปี สี่สิบ เนี่ยเขาเรียกว่ากฎกระทรวงฉบับที่ สี่สิบเก้า นะครับ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบ ก็เขาจะกำหนดพื้นที่ที่เสี่ยงกับแผ่นดินไหวเนี่ยทั้งหมด สิบ จังหวัด ซึ่งส่วนส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเป็นภาคตะวันตกบางส่วน เช่นกาญจนบุรีนะครับ ตาก แล้วก็เป็นภาคเหนือส่วนใหญ่ ซึ่งใกล้เคียงกับเขตประเทศเพื่อนบ้านก็คือประเทศเมียนมาหรือพม่านั่นเองนะครับ เป็นพื้นที่ที่อาคารที่สูงตั้งแต่ สิบห้า เมตรขึ้นไป ต้องรองรับแผ่นดินไหวละรองรับแผ่นดินไหวได้นะครับ อันเนี้ยจะเป็นกฎที่ปี สี่สิบ ตั้งขึ้นมานะครับ ถัดมานะครับ ในส่วนของปี สองห้าห้าศูนย์ เนี่ยก็จะเป็นฉบับที่สองละที่มีการระบุเรื่องของการรับน้ำหนักนะครับ จริงๆชื่อกฎหมายน่าสนใจมากๆ ผมขออนุญาตอ่านนะ อันนี้เป็นชื่อเต็มๆเลย กฎกระทรวงกำหนดการรับน้ำหนัก ความต้านทาน ความคงทนของอาคาร และพื้นดินที่รองรับอาคารในการต้านทานแรงสั่นสะเทือนของแผ่นดินไหว พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ อันนี้เป็นชื่อเต็มๆเลยนะครับ อันนี้ผมอ่านจากเรื่องของตัวกฎหมายมาเลย กฎหมายฉบับนี้ถือว่าเป็นครั้งแรกเลยนะครับ ที่มีการกำหนดพารามิเตอร์ต่างๆในการควบควบคุมและให้รองรับแผ่นดินไหว โดยที่มาที่ไปเนี่ยมีอยู่สองอย่างด้วยกันนะครับ อย่างแรกคือเขาออกแบบเนี่ยมันเกิดเมื่อปี ห้าสิบ ก็คือหลังจากเกิดสึนามิปี สองห้าสี่เจ็ด นะครับ เขากำหนดพื้นที่เนี่ยออกมาเป็นทั้งหมด สาม พื้นที่ด้วยกันครอบคลุมทั้งหมด ยี่สิบสอง จังหวัด พื้นที่แรกนะครับ เขาเรียกว่าบริเวณเฝ้าระวัง บริเวณเฝ้าระวังเนี่ยคือพื้นที่ที่มีโอกาสได้รับผลกระทบจากแผ่นดินไหว ซึ่งหลักๆเนี่ยจะเป็นพื้นที่สีเหลืองนะครับ ตามภาพที่ผมโชว์เนี่ย พื้นที่สีเหลืองนี้คือพื้นที่ที่รับผลกระทบจากสึนามินะครับ มันอาจจะไม่ได้เกิดแผ่นดินไหวโดยตรง แต่มีผลบางอย่างที่มากระทบกับมัน อันนี้ก็มีการเพิ่มขึ้นมาในกฎหมายปี ห้าสิบ อย่างที่สอง อย่างที่พี่เจ้าหน้าที่เขาพูดเมื่อตอนต้นคลิปเนาะ ก็คือเขาบอกว่าตึกเนี่ยในพื้นที่กทม กฎหมายฉบับนี้เป็นกฎหมายแรกเลยที่ประกาศเพื่อควบคุมพื้นที่อาคารสูงในกทม ให้ต้องออกแบบเพื่อรองรับแผ่นดินไหวนะครับ โดยเขาก็มีพารามิเตอร์ต่างๆ แต่ที่มาที่ไปเนี่ยเขาได้มาจากเมืองนอกก็คือให้ คนเนี่ยต้องออกแบบตึกนะครับรองรับแผ่นดินไหวได้ เจ็ดถึง เจ็ดจุดห้า ริกเตอร์ โดยประมาณนะครับ เนื่องจากอะไร เนื่องจากว่าแผ่นดินไหวที่สูงที่สุดในประเทศเราเนี่ยสูงสุดคือ หกจุดแปด ดังนั้นเขาก็เลยเผื่อไปหน่อยเป็น เจ็ดถึง เจ็ดจุดห้า ริกเตอร์นั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นอย่างที่เจ้าหน้าที่บอกก็คือมันก็เลยเกิดบริเวณที่หนึ่ง บริเวณดินอ่อนนะครับ ก็คือส่วนของกทมและปริมณฑลเนี่ยที่ดินอ่อนและมีโอกาสที่จะได้รับความเสี่ยงจากแผ่นดินไหวนะครับ และพื้นที่ที่สามคือบริเวณที่สองนะครับ คือพื้นที่ที่อยู่รอบรอยเลื่อนก็คือ สิบ จังหวัดเดิมของปี สี่สิบ เนี่ยก็ยกมาเรียกว่าบริเวณที่สองนั่นเอง ถัดไปครับในส่วนของกฎหมายฉบับล่าสุดนะครับ ก็คือฉบับปี สองห้าหกสี่ อันนี้คือการที่เอากฎหมายหรือเอาข้อมูลทางธรณีวิทยาใหม่ๆมาอัปเดตข้อมูลนะครับ แล้วก็แบ่งพื้นที่ออกเป็น สาม พื้นที่เหมือนเดิมนะครับ เป็น สาม พื้นที่ด้วยการครอบคลุมทั้งหมด สี่สิบสาม จังหวัดนะครับ จะมีสีแดง สีส้ม และสีเหลืองตามรูปเลยนะครับ โดยที่เขาจะเรียกว่าบริเวณที่หนึ่งเนี่ยจะเป็นบริเวณเฝ้าระวังหรือบริเวณที่มีความเป็นไปได้ว่าอาจจะได้รับผลกระทบจากแผ่นดินไหวนะครับ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของพื้นที่สีเหลืองก็จะเป็นภาคใต้ แล้วก็มีภาคอีสานตอนบนบางส่วนนะครับ บริเวณที่สองเนี่ยก็คือบริเวณที่มีโอกาสได้รับผลกระทบจากแผ่นดินไหวในระดับปานกลางนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของสีส้ม ซึ่งสีส้มตัวเนี้ยก็จะหลักๆก็จะเป็นกรุงเทพและปริมณฑลรวมไปถึงภาคกลางที่ค่อนไปทางภาคตะวันตกนะครับ แล้วก็เชื่อมต่อกับภาคเหนือ และบริเวณสุดท้ายบริเวณที่สามครับ บริเวณที่มีโอกาสได้รับผลกระทบสูงจากแผ่นดินไหวก็คือบริเวณที่มีรอยเลื่อนแผ่นดินไหวส่วนใหญ่ก็จะเป็นจังหวัด สิบ จังหวัดของปี สี่สิบ นั่นแหละครับ ก็คือภาคตะวันตกแล้วก็ภาคเหนือเป็นหลักนะครับ เพราะฉะนั้นโดยสรุปก็คือง่ายว่าประเทศเรามีกฎหมายทั้งหมด สาม ฉบับเริ่มต้นปี สี่สิบ นะครับ สิบ จังหวัด ปี ห้าสิบ ยี่สิบสอง จังหวัด และปี หกสี่ เนี่ย สี่สิบสาม จังหวัดที่ครอบคลุมแล้วก็ประกาศนะครับ ก็ถือว่าครอบครอบคลุมมากๆ แล้วก็อย่างที่ตอบคำถามของต้นคลิปก็คือทำไมปี ห้าสิบ ถึงอาคารเนี่ยถึงรองรับแผ่นดินไหว ก็เพราะว่าในกทมเนี่ยเขาเริ่มควบคุมครั้งแรกเมื่อปี ห้าสิบ นั่นเองนะครับ สิ่งที่น่าคิดก็คือแล้วตึกเนี่ยมันมีหลายตึกในกทมเหมือนกันที่อยู่มาก่อนปี ห้าสิบ แต่ก็ไม่ได้ถล่ม สิ่งเนี้ยก็เลยน่าสนใจว่าการที่ตึกได้รับแค่ความเสียหายแต่ไม่ถล่มลงมา วิศวกรรมและสถา สถาปัตยกรรมในสมัยนั้นเขาออกแบบและควบคุมกันอย่างไรนั่นเอง ถ้าท่านใดมีข้อมูลตึกใด หรือมีเรื่องของความเสียหายของตึกใดที่ก่อสร้างก่อนปี ห้าสิบ อ่า คอมเมนต์มาบอกเราหน่อยนะครับ วันนี้ Real Estate on Top ฝากไว้ประมาณนี้ หวังว่าจะเป็นประโยชน์ ขออนุญาตนะครับ รบกวนทุกท่านกดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วย วันนี้สวัสดีครับ